สวัสดี การเปิดเผยข่าวสำคัญเกี่ยวกับเชียงใหม่ที่จะทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยความสวยงามและความสนุกสนานมาพร้อมกันเถอะ วันนี้จะเป็นวันสำคัญสำหรับเมืองเชียงใหม่ ซึ่งจะมีการจัดงาน Starry Night over เชียงใหม่ ซึ่งเป็นการสร้างความสวยงามของดาวในกลางเมืองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทศพล เผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะเชิญชวนชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวทั่วประเทศมาร่วมกัน เปิดประสบการณ์ดูดาวชมเดือน กับงานดาราศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ใจกลางสวนอบจังหวัดเชียงใหม่ที่จัดขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับ เอ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่สวนอบจเชียงใหม่คุณสามารถเข้าร่วมฟรีได้ที่นี่ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ความสวยงามของงานนี้จะมีการแสดงของกล้องโทรทัศน์กว่า ห้าสิบ ตัว ซึ่งจะส่องดวงจันทร์ดาวเสาร์เนบิวลากาแล็กซี่และอีกมากมายทำให้คุณสามารถชมดาวในกลางเมืองได้อย่างสวยงาม อีกทั้งจังหวัดเชียงใหม่ยังเปิด ศูนย์รถรับส่งนักเรียนปลอดภัย แห่งแรกในโรงเรียนนานาชาติ Unity Concord ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มการศึกษา Ambassador Education Group เอ จี ที่จัดพิธีเปิดศูนย์รถรับส่งนักเรียนปลอดภัยพร้อมจัดการอบรมเชิงปฏิบัติ กิการให้ความรู้เรื่องรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย เพื่อสร้างความตระหนักและเสริมความรู้ด้านความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียนคงกระพันเวลุสาโรจน์ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และได้รับการต้อนรับจากอาจารย์อัมพรกมลโกมุตผู้ก่อตั้งเครือโรงเรียน Ambassador Education Group เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ปกครองและสังคมว่า เด็กทุกคนจะเดินทางถึงโรงเรียนและกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งจังหวัดเชียงใหม่ยังต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายอย่างเช่นชัด วานปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ พันตำรวจเอกกิติพงษ์เพชรมุนี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่วชรายุกัววงศ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานเชียงใหม่และมานพแย้มอุทัยผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสหได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงการเตรียมความพร้อมงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้เจ้าสุภรักษ์จิรกิจ ยาดา